ดูความสว่างของเขาจ้ามากนะครับ คือหลอดเนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งความสว่างสู้กับไฟบ้านได้แน่นอน ติดที่ความสูง สี่ถึงหก เมตร สามารถติดทดแทนไฟบ้านนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จนถึงเช้า โดยที่ไม่เสียค่าไฟสักบาท ไม่ต้องเดินสายไฟที่บ้านนะครับ ตั้งเสาอย่างเดียว หาจุดติดตั้งที่รับแสงแดดได้ดีๆนะครับผม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน XML-Solar นะครับจะมารีวิวเจ้าตัวไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า สี่ร้อย วัตต์ Pro นะครับ เป็นแบบสีเทานะครับ เป็น Grey Edition นั่นเองนะครับ หน้าจอเขาจะออกสีขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว body เป็นสีเทา สวยงามมากนะครับ ให้ความรู้สึกว่าเอ่อเป็นตัวโคม luxury นะครับ ติดตั้งตามบ้านได้เลย รีสอร์ท โรงแรม หมู่บ้านก็ใช้งานได้นะครับ โรงงาน เพราะว่าความสว่างของเขาเนี่ยเหลือเฟือนะครับ ติดตั้งที่ความสูงตั้งแต่ สี่ถึงหก เมตรนะครับ ระยะห่างระหว่างจุดที่ติดตั้งนะครับ สามารถเลือกได้ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ เมตร แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการให้แสงสว่างซ้อนกันหรือว่าห่างกันนิดนึงนะครับ อยู่ที่budget ด้วยนะครับ แผงเราได้แผงใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ เป็นแผงขนาด สี่สิบ วัตต์นะครับ ติดตั้งด้านบนของตัวโคมหลังจากการติดตั้งตัวชุดเซตของเขานะครับ แล้วก็ตัวโคมแบบนี้ มีแบตเตอรี่ built-in ด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่อง packaging กัน เวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยจะได้รับกล่องสีขาวๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ ตัวโคมขายึดตัวประกบหลังนะครับ ตัวเพจยึดด้านบนนะครับ คู่มือรีโมทนะครับ ตัววัสดุ material ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ก็คือตัวเจ้าตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ เป็นแผงขนาดใหญ่ขนาด สี่สิบ วัตต์นะครับ เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างดี กระจกเคลือบด้วยนิรภัยนะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ตัวสินค้าเรารับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม มีปัญหาเอากลับมานะครับ เราเปลี่ยนเคมโคมใหม่ให้เลย ถ้าเป็นปัญหาที่ตัวโคม หลังหมดประกัน หนึ่ง ปี ลูกค้าเอากลับมา เรามีช่างบริการดูแลหลังการขายนะครับ จะใช้ไป สอง ปี สาม ปี ห้า ปี Material ตัวอุปกรณ์ทุกส่วนนะครับ สามารถเปลี่ยนให้ได้คิดเฉพาะค่าอะไหล่ค่าช่างดูแลฟรีครับ ถ้าซื้อไปจาก XML-Solar นะครับ นอกจากในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีแบต แบตตัวนี้นะครับ เราใช้แบตรุ่นใหม่นะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เป็นแบตขนาด สามสิบหก แอมป์อาว สามจุดสอง โวลต์นะครับ สามสิบหก แอมป์อาว ก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ซึ่งแน่นอนว่าไซส์ขนาดนี้นะครับ สำรองได้ถึงเช้าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง จุดติดตั้งรับแดดเต็มที่ เราสามารถเปลี่ยนโหมดการทำงานที่ตัวรีโมทได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวรีโมทตั้งฟังก์ชันการทำงานได้อย่างไรนะครับผม โอเค ในเรื่องของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แบตเตอรี่หลอดไฟนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดแบบ สามศูนย์สามศูนย์ High Lumen นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แอล อี ดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสว่างขนาดไหน ผมมั่นใจว่าสว่างกว่ารุ่นเก่าๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรับแดดทั้งวันเรา confirm ว่าอยู่ได้ถึงเช้านะครับ ด้านในกล่องนะครับ เวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยเราก็จะมีโฟมหนาๆแบบนี้นะครับ กันด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัว ตัวโฟมเขานะครับเราก็จะบรรจุเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์แผ่นนี้นะครับแล้วก็บรรจุเจ้าตัวโฟมนี้กันกระแทกให้อีกทีหนึ่งด้านบนก็จะมีตัวโคมและก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมโอเคตอนนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันว่าลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างมีแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับเป็นแผงขนาดใหญ่โดยปกติเราก็จะติดตั้งนะครับอยู่ด้านบนของเจ้าตัวโคมเขานะครับตัวโคมเขาก็จะประกบอยู่ด้านหน้าในลักษณะนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาต วางให้เห็นคร่าวๆนะครับแต่เราติดตั้งจริงเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดตั้งด้านนอกนะครับซึ่งผมประกอบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสามารถ ออกไปดูเห็นภาพพร้อมกันได้นะครับ ตัวชุดน็อตนะครับอยู่ในซองรีโมทแล้วก็จะยึดอยู่ในลักษณะนี้เพื่อประกบระหว่างตัวโคมกับตัวขายึดนะครับตัวเพจด้านบนครับ อันนี้เราจะมายึดเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตว่า ตัวข้อต่อตรงนี้นะครับเขามีรูให้เลือกสามจุดนะครับซึ่งเราสามารถเอียงนะครับจุดติดตั้งของแผงโซลาร์เซลล์เพื่อหงายรับแสงแดดได้ข้อดีของเขาตัวนี้ก็คือเราสามารถติดตั้งในจุดที่ แสงแดดส่องถึงทั้งวันแล้วยังสามารถเอียงปรับหมุนองศาเพื่อ แหงนรับแสงแดดได้ถ้าจุดติดตั้งลูกค้ารับแดดเต็มที่เราแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งเอียงไปที่ทิศใต้นะครับทิศใต้นะครับสิบห้าองศานั่นเองนะครับตัวประกบตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าสามารถหมุนเอียงปรับองศาได้จะหมุนเอียงอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เราเอาตัวนี้นะครับประกบอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับก็จะอยู่ในรูปแบบนี้เลยนะครับก็สามารถเอียงแล้วก็หมุนปรับได้นั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัวด้านหลังนะครับลูกค้าไปติดตั้งกับอะไรดี สมมุติว่าลูกค้าไปติดตั้งกับเสานะครับก็สามารถ เอาเจ้าตัวนี้นะครับเอาขายึดของเขานะครับประกบกับเสาได้นะครับเสาขนาดไม่เกินสามนิ้วนะครับเป็นเสากลมก็ได้เสาเหลี่ยมก็ได้นะครับแต่เสาเหลี่ยมผมแนะนำนิดนึงว่ามันจะติดด้านตัวเหลี่ยมของเขานะครับอาจจะต้องเป็นเหลี่ยมกล่องไม่เกินสองนิ้วนะครับเพื่อให้ตัวเหลี่ยมเนี่ยเข้าล็อกพอดีแล้วก็ ใช้ตัวน็อตตีเกลียวแบบนี้นะครับในการล็อกประกบกับเสาแต่ถ้าเกิดเรายึดกับผนังปูนนะครับเราสามารถใช้ฟุกตัวนี้ได้เลยเท่ากับชุดน็อตเรามีให้ลูกค้าสองแบบแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานเลยนะครับมีให้ครบเซต ตัวล็อกนี้นะก็มีนะครับเอาไว้ล็อก สองจุดนะครับของตัวโคมโอเค เรามาดูเรื่องอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับด้านในมีคู่มือนะครับสำหรับ ทุกอย่างที่ผมอธิบายไปก็คือวิธีการประกอบนั่นเองนะครับไม่ต้องห่วงมีทุกจุดเลยครับตั้งแต่ประกอบหลังแผงนะครับประกอบด้านบนจนไปถึงการติดตั้งนะครับโดยที่คู่มือเขาเนี่ยจะบอกถึงฟังก์ชันการทำงานของเจ้าตัวรีโมทนี้ด้วยนะครับรีโมทเนี้ยเลือกได้หลากหลายฟังก์ชันนะครับเป็นโหมดที่เราล็อกการทำงานไว้ก็จะมีโหมดในแนวนอนนะครับเป็นรูป เรดาร์นะครับก้อนเมฆแล้วก็รูปพระอาทิตย์นะครับความหมายเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูก็คือเป็นรูปเรดาร์เนี่ยเขาจะทำงานในลักษณะที่เป็น motion sensor ผสมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ความสว่างค้างเนี่ยเขาจะสว่างแบบนิ่งๆค้างนะครับต่อเนื่องอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆลดหลั่นกันไปแต่ไม่จับการเคลื่อนไหวสำหรับลูกค้าที่ชอบความสว่างในลักษณะนิ่งๆก็อาจจะเหมาะสำหรับพวกหมู่บ้านโรงงานนะครับในบางจุดที่เราต้องการที่ความสว่างเนี่ยเหมือนเปิดไฟบ้านเลยนะครับไม่มีคนเดินผ่านก็ยังสว่างจ้าอยู่แบบนั้นนะครับก็สามารถเลือกเปิดไฟสว่างนิ่งได้แล้วก็โหมดสุดท้ายครับเป็นรูปก้อนเมฆตรงกลางโหมดนี้ก็สว่างนิ่งเหมือนกันแต่โหมดนี้เนี่ยจะเป็นความสว่างที่ระดับแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำรองไฟได้ สองถึงสาม วันนะครับสำหรับใครที่ชอบให้ความสว่างเนี่ยอยู่ได้อึดๆทนๆตัวนี้เปิดโหมดนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับโอเคในเรื่องของโหมดการทำงานเขาก็สามารถเลือกหลากหลายแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ สอง สี่ หก ตรงนี้สามารถเลือกให้เขาสว่างค้างในระดับใดก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นค่อยเป็น motion sensor นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนอื่นนะครับเวลาลูกค้าใช้งานเสียบสายแผงเข้ากับตัวโคมก่อนนะครับจะมีเขี้ยวในลักษณะนี้นะครับเสียบให้ตรงเขี้ยวแล้วก็จะมีแง่งหนึ่งแง่งนะครับ ถ้าเราใส่ตรงนะครับดันให้สุดแล้วก็หมุนล็อกแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะหงายตัวโคมให้ดูนะครับ เมื่อแผงรับแสงนะครับอขออนุญาตเอาเพจนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อแผงรับแสงนะครับตัวโคมก็จะโชว์นะครับ การรับพลังงานจากแสงแดดนะครับแต่ปริมาณจุดแดงๆตรงนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นพัฒนาก็คือเป็นการโชว์นะครับสถานะในการชาร์จนั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับปริมาณแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยปริมาณแบตเตอรี่ก็จะขึ้นอยู่กับการรับแสงแดดจริงๆณตอนนั้นแต่อีกหน่อยเนี่ยจุดตรงนี้เราก็จะพัฒนาเป็นปริมาณแบตเตอรี่บอกเพื่อให้ลูกค้าทราบว่าแต่ละจุดได้รับปริมาณแบตเท่าไหร่เพื่อเอามาเลือกใช้งานให้ตรงกับฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้เช่นลูกค้าติดหลังบ้านได้แดดน้อยเราก็ลดความสว่างเยอะหน่อยนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับเมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับหลังจากที่เราเสียบสายเปิด on แล้วเนี่ยไฟเขาจะทำงานเป็นระบบ auto ทันทีนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถสั่งปิด off ได้ครับแต่เมื่อเราเปิด on เนี่ย ไฟเขาจะทำงานอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับเวลาแผงสว่างนะครับ ตอนกลางวันเช้าขึ้นมาพระอาทิตย์ขึ้นนะครับไฟเขาก็จะดับนะครับแต่ไฟเขาจะมี delay ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหลังจากที่เราเปิด on ในลักษณะนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยน switching ตัวเองเป็นระบบ auto นั่นเองนะครับโดยที่เราสามารถลดระดับความสว่างตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคว่ำแผงก่อนเดี๋ยวไฟเขาดับนะครับลดความสว่างตัวนี้นะครับลดได้หลากหลายระดับนะครับเมื่อเราลดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกให้ใช้ร่วมกับตัว สอง เอช สี่ เอช หก เอช ได้นะครับซึ่งผมแนะนำเนี่ยแนะนำลูกค้าลดลงมาสักสองระดับนะครับเพื่อให้ไฟสำรองเนี่ยอยู่สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราค่อยกด สอง เอช ก็ได้นะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายคือความสว่างจะอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นาน สอง ชั่วโมงนะครับ ไฟเริ่มติดทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ ไฟก็จะอยู่ประมาณสักสามทุ่มครึ่ง แล้วก็ถึงจะเป็น motion sensor การเปิดลักษณะนี้ไฟก็จะสำรองได้นานขึ้น แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยซีเรียสเรื่องการใช้งานว่าเราอยากให้สว่างค้างแบบนี้ครับ จ้าๆแบบนี้เลยเนี่ยอยู่ได้ถึงเช้านานๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้าน ซึ่งเราอาจจะกลับบ้านดึก กลับบ้านเที่ยงคืน เราสามารถเปิดเป็น หก ชั่วโมงได้ด้วย ให้ไฟสว่างค้าง หก ชั่วโมงแบบนี้นะครับ ดูความสว่างของเขาจ้ามากนะครับ คือหลอดเนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งความสว่างสู้กับไฟบ้านได้แน่นอน ติดที่ความสูง สี่ถึงหก เมตร สามารถติดทดแทนไฟบ้านนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จนถึงเช้า โดยที่ไม่เสียค่าไฟสักบาท ไม่ต้องเดินสายไฟที่บ้านนะครับ ตั้งเสาอย่างเดียว หาจุดติดตั้งที่รับแสงแดดได้ดีๆนะครับผม โอเค ก็เช้าวันต่อมาเวลาแผงรับแสงตัวไฟก็จะดับชาร์จอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราลองดูระบบ auto ของเขากันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น body สีขาวโคมเทานะครับ สามารถติดตั้งเนี่ยใช้งานเนี่ยแตกต่างจากรุ่นอื่นๆที่มีขายตามท้องตลาด ซึ่งให้ความรู้สึก Luxury กว่านะครับ สังเกตว่าตอนนี้ไฟดับไปแล้ว เดี๋ยวผมจะหลอกเขาอีกครั้งหนึ่งโดยการเอากล่องมาคว่ำนะครับ สมมุติว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์จับแสงว่าท้องฟ้ามืดแล้วไฟถึงจะเริ่มติดอัตโนมัติแบบนี้นะครับ สว่างจ้ามากนะครับ ให้ดูแสงอีกทีนึง แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยขนาดเราอยู่ในห้องโชว์รูมที่สว่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแสงจริงนะครับ ด้านนอกกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอติดรีโมทเอาไว้ด้วย ว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราประกอบใช้งานติดตั้งนะครับ จำลองสถานการณ์จริงก็คือลูกค้าสามารถติดยึดกับเสาได้ อันนี้ผมติดยึดกับเสากลมขนาดไม่เกิน สาม นิ้วนะครับ แต่จุดติดตั้งจริงของลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วต้องหันไปติดตั้งในจุดที่โล่งแจ้งแสงแดดตกกระทบถึงบนแผงโดยตรงนะครับ แต่ผมติดโชว์หน้าโชว์รูมมีตัวกันสาดอยู่ลักษณะนี้เนี่ยจะได้แค่โชว์สวยงามเฉยๆนะครับ แต่การใช้งานจริงเราก็จะติดตั้งริมถนนได้เลยนะครับ ไฟเขาจะติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดครับ อันนี้ผมจำลองเปิดเป็นเปิดลักษณะที่ว่าไฟให้ไฟติดแค่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวไฟเขาก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ สังเกตความสว่างเทียบกับแสงด้านนอกยังจ้าอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวแผงเขาเนี่ยสามารถหมุนปรับองศาได้นะครับ สวมประกบกับโคม แล้วก็เสียบสายในลักษณะเมื่อสักครู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องลองแพนมาใกล้ๆ ลักษณะที่ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ติดตั้งที่อบต.นะครับ รีสอร์ท โรงแรม ไฟถนน ตามหมู่บ้านก็สามารถใช้งานได้นะครับ บริษัทเอกชนทั่วไปนะครับ ทางเดิน สวนสาธารณะนะครับ ที่ไหนก็ตามที่ต้องการแสงสว่างนะครับ ประหยัดค่าไฟนะครับ ไฟติดอัตโนมัติเองทุกวัน ได้เรื่องของความปลอดภัย Security นะครับ ก็สามารถใช้เจ้าตัวรุ่นนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ เจ้าตัวไฟถนน สี่ร้อย วัตต์ Pro นะครับ Grey Edition ของทางร้าน XML-Solar นะครับ ก็สามารถติดต่อทางร้าน XML ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ติดตาม Channel ของ XML-Solar ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆ ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านดูอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ